สำหรับช่วงพิธีปล่อยตัวนักวิ่งได้รับเกียรติจากนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งสองท่าน นายสมชายลีล่าน้อย และนายศรีธรรมราชแก้ว รวมทั้งบรรดาเหล่านักวิ่งที่สมัครเข้าร่วมเต็มจำนวนกว่า สองพัน คน ทั้งเด็กเยาวชน ผู้ใหญ่ รวมทั้งนักวิ่งที่แต่งชุดแฟนซีร่วมสร้างสีสันให้กับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยนักวิ่งได้ออกสตาร์ทจากบริเวณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แล้ววิ่งไปตามเส้นทางผ่านสวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช หอนาฬิกา ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัด และมีสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังได้วิ่งผ่านเส้นทางธรรมชาติที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้และป่าเขา ก่อนมาเข้าเส้นชัยที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เทศกาลวิ่ง The ICONiC Run Fest Thailand Series นครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นสนามที่ ห้า ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อจากการนำร่องจัดงาน สี่ สนามที่จังหวัดเชียงราย สุโขทัย นครราชสีมา และมุกดาหาร รวมทั้งหมดทุกสนามมีนักวิ่งเข้าร่วมกว่าหมื่นคน ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ สมกับเป็นสนามปิดซีรีส์ของกิจกรรม เดินวิ่งกินเที่ยวเพื่อสุขภาพ จากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเทศกาลงานวิ่ง The ICONiC Run Fest Thailand Series ทั้งหมด ห้า สนามของปีนี้ จะเป็นต้นแบบกิจกรรมที่สามารถทำไปต่อยอดในการสร้างรายได้เศรษฐกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง จากการจัดเทศกาลอาหาร Healthy Market ที่สำคัญยังเน้นให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าทางโภชนาการที่มีส่วนให้ร่างกายแข็งแรง ขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย โดยเป็นแผนงานสำคัญของทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และเป็นการเดินตามแผนยุทธศาสตร์ ถือเป็นก้าวสำคัญสู่เป้าหมายการจัดทำแผนยุทธศาสตร์จังหวัดในการสร้างเศรษฐกิจชุมชนจากการสร้างงานเทศกาลแบบยั่งยืนต่อไป